สวัสดีครับบ่ได้พ้อกันโดน เป็นจั่งใดน้อแม่ใหญ่อันนี้คือเล่นหิมะน้อนี่เนาะ โอ้เด็กน้อยเด้วานผู้เฒ่า <laughs> พอดีจะเป็นหิมะสุดท้ายของปีแล้วครับ ก็เลยมาถ่าย ว่าบ่ได้ลงคลิปโดนเติบล่ะ เดือนกุมภาแล้วครับ เดือนกุมภาจะสิ้น เกือบเกือบสิสิ้นเดือนแล้ว หิมะลงก็เลย มาถ่ายครับมัน เริ่มแรกว่าฝนตกติดต่อกันสามมื้อครับ แล้ววันนี้ก็ หิมะมาตกสองมื้อติดต่อกันอีกอันนี้ เทิงฝนเลยครับมันก็เลย ละลายไปนำ มันเป็นฝนนำเป็นหิมะนำปนกัน คล้ายๆว่าเป็นพายุอะเนาะมันบ่ปกติปานใด ก็เลยมาถ่าย น่าจะเป็น หิมะสุดท้ายแล้วมั้งครับของปีนี้ ครับเพราะอากาศมันก็ บ่ได้บ่ได้หนาวบ่ได้เย็นปานใดแหมครับ <coughs> ปกติคันหิมะตกมันสิเย็นกว่านี้ครับ นี่ นี่ครับหิมะ ขาวเลยครับขาวบริสุทธิ์ ครับ แต่ครับมันละลายปกตินี่ มันสิกว้าง มันสิบ่เป็นพื้นอันนี้ครับคันมันบ่เป็นฝน แต่ว่าละลายเป็นน้ำ เมื่อคืนครับมันจะเกาะอยู่นำใบไม้นี่ขาวจานทานเลยครับงาม เป็นละออง นี่มีห้อย กลายเป็นน้ำละลายเป็นน้ำ นะครับที่จะซูมให้เบิ่ง ภาพงามแรง ได้เลยครับ อันนั้นเพิ่นเอาหมามาย่างมาขี้มาเยี่ยว คันหิมะมันเกาะอยู่ใบไม้มันจะงามเลยครับ นี่ครับมามามาเหี่ยว สไลด์ ครับ ซูมครับซูม โอ้เลยมาปั่นการ์ตูนใส่นี่ครับสามตัว <laughs> จะถ่ายแบบเรียวๆเลยครับว่ามีตัดพอดี นี่ ก็ยังดอกไอ้ดอกฝ้ายครับ เป็นขาวๆเหมือนกัน แต่ว่าผมเป็นต้นดอกฝ้ายครับ ตอนนี้หิมะกับโปรยปลายอยู่ด้วยครับเห็นบ่ นะครับ เป็นละอองลงมาอยู่แต่ว่าบ่แห้ง แต่ว่าก็บ่เซาจักเที่ยแต่นั้นบ้านเฮาก็สิฝนตกรินครับ ว่าบ่เย็นก็เย็นหน่อยนึง ไปแล้วเด้อครับเด้อมาอัปเดตคลิปให้เบิ่งซื่อๆครับ สวัสดีครับ